วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเราสามารถถอนเงินขั้นต่ำได้เริ่มต้นที่ สิบ บาทนะทุกคนถอนเงินได้สูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อวันเลยนะครับอันนี้เป็นเกมตัวอย่างในการเล่นนะวิธีการเล่นเนี่ยก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับจากสัตว์ประหลาดผลไม้ตามนี้นะครับผมให้เราไล่ฟันแบบนี้เลยนะครับเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกมนะนี่เป็น level up เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้ทำการทดลองถอนดูนะจำนวน สิบสี่ บาทนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมไปยังบัญชี True Money Wallet นะครับถอนเงินไม่ถึง สามสิบ วินาทีเงินเข้าที่ Wallet เลยนะครับตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนใครสนใจอยากจะลองเล่นดูทำเงินดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับจากการเล่นเกมเอาชีวิตรอดนะครับผมใครที่สนใจในเรื่องของการทำเงินฟรี True Money Wallet จากการเล่นเกมเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้า Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS เลยใครต้องการดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยผมจะขึ้นชื่อไว้ให้สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะสำหรับแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับก็คือเกมตัวนี้เลยนะครับเป็นแอปนี้นะใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้นะครับดูที่ด้านซ้ายมือก็ได้ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับทั้งรูปและก็ชื่อแอปนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งตามนี้ได้เลยหรือเราจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับสามารถดูตามคลิปด้านล่างได้นะผมมีคลิปสอนเกี่ยวกับวิธีการสมัครอยู่นะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของแอปนี้นะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของหน้าแอปเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมดสามเมนูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำทีละเมนูก่อนนะครับเมนูที่หนึ่งนะครับกดมาที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ shop นะ shop ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับดูวิดีโอนะดูวิดีโอตรงนี้เนี่ยจะได้รับนะครับในส่วนของเพชรนะครับอยู่ที่สามเพชรต่อหนึ่งรอบนะครับดูได้สิบสองครั้งนะและก็เหรียญทองเนี่ยดูได้สิบสองครั้งเหมือนกันนะครับครั้งละสิบเหรียญทองพลังงานสายฟ้านะครับดูได้สิบห้าครั้งครั้งละห้านะครับผมเราก็สามารถทำภารกิจจากการดูตรงนี้ได้ด้วยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเติมเพชรนะโดยการใช้เงินจริงๆในการเติมนะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับและก็ไม่สนับสนุนให้เราเติมเงินนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองนะครับเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นหน้าหลักนะครับในส่วนของ Battle นะครับในการเล่นเกมตรงนี้เลยนะครับนี่ครับตรงการเล่นเกมเนี่ยเราต้องกดคำว่า Start Game เนาะจะใช้ห้าพลังงานนะครับก็กดเข้าไปเล่นตรงหน้านี้ได้เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของ My Hero นะครับเป็นฮีโร่ของเราเลยในการเล่นเราสามารถอัปเกรดฮีโร่ของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธนะครับยานะครับแล้วก็รองเท้าต่างๆนะครับนะเดี๋ยวผมอัปเดตเป็นอาวุธให้ดูเนาะใช้ในส่วนของ หนึ่ง พันสองร้อย ตั๋วเขียวนะในการอัปเกรดตรงนี้นะครับเราก็อัปเกรดไปแบบนี้เลยอ่าพอเราอัปเกรดเสร็จแล้วเราก็ไปอัปเกรดเลเวลอื่นนะครับอันนี้ใช้ หนึ่งพัน เนาะนะครับประมาณนี้ในการอัปเกรดนะแล้วเรายังสามารถซื้อฮีโร่ตัวใหม่ได้โดยการใช้เพชรในการซื้อนะประมาณนี้กลับมาดูที่หน้าหลักนะครับตรงด้านซ้ายมือเนี่ยมีทั้งหมดสามเมนูแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยมีสองเมนูนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Lucky ในส่วนของการหมุนวงล้อนะทุกคนเราสามารถกดหมุนวงล้อในการรับพลังงานรับเพชรแล้วก็รับคะแนนเหรียญทองได้เลยวันละ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับในส่วนของแต่ละวันเนาะเราสามารถทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองได้นะครับตามนี้เลยส่วนอันที่สามนะครับจะเป็นการเปิดหีบในการรับไอเทมหรือว่าคะแนนเหรียญทองเราสามารถเปิดหีบตรงนี้ได้ฝั่งขวามือก็จะเป็นการถอนเงิน True Money Wallet นะครับการถอน True Money Wallet เนี่ยก็กดเข้ามาได้เลยแล้วก็ดูตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายมืออันแรกนะการถอนเงินเนี่ยมันก็จะมีหกช่องทางให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกเป็น True Money Wallet เลยแล้วกันในการถอนเงิน True Money Wallet นะครับถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้เราถอนอยู่เนาะขั้นต่ำประมาณสิบ บาทแต่ถ้าขึ้นเป็นสิบสี่ บาทก็สามารถแลกได้ที่สิบสี่ บาทเลยนะครับใช้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย เหรียญทองหรือสูงสุดเนี่ย ห้าหมื่น เหรียญทองประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ บาทวิธีการถอนง่ายมากนะครับใส่เบอร์ Wallet ตรงนี้ในการถอนเงินในการรับเงินได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นประวัติการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปนะจำนวนสิบสี่ บาทเข้า True Money Wallet ทันทีเลยนะครับถอนเงินไปไม่นานนะในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน สิบ นะครับที่ผมได้ทำการถอนไปก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมเลยนะนี่คือการถอนเงินต่อมาการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนกดมาอันที่สองนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีการแนะนำโดยการกด invite now ตรงนี้ในกรอบสีเหลืองกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยกดโอเคนะครับแล้วก็ทำการนะกด copy link ตรงนี้เนี่ยไปโพสต์ไปแชร์ไปแนะนำต่อได้ในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนนะครับและก็ด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะมีให้เราใส่รหัสโค้ดด้วยนะเราสามารถใส่รหัสโค้ดตรงนี้ได้นะครับจะได้รับหนึ่งร้อยเหรียญทองมีรหัสโค้ดของเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครนะครับก็ใส่รหัสโค้ดได้นะผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้นะครับจะใส่ของใครก็ได้นะครับมีของเพื่อนก็แนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีก็ค่อยใส่ของผมก็ได้นะครับตามความสะดวกความสมัครใจได้เลยตรงนี้ไม่ได้บังคับในส่วนของการกรอกรหัสโค้ดนะต่อมาการเล่นเกมนะครับการเล่นเกมเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะครับกดคำว่า start game พอเรากดคำว่า start เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เล่นโดยการเลื่อนตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับอ่าเลื่อนแบบนี้ให้ตัวละครของเราเนี่ยฮีโร่ของเราเนี่ยไปฟันตัวสัตว์ประหลาดที่เป็นผลไม้เดินตามเรานะครับมันจะมีหลอดเลื่อนขึ้นด้านบนนะครับเห็นไหมสีเขียวนะครับวิธีการเล่นเนี่ยก็ง่ายๆแค่นี้นะครับผมเราเล่นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะผ่านเลเวลหรือว่าจะถึงด่านบอสนะครับผมพอเราเล่นจบเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของกล่องนะครับในส่วนของคะแนนขึ้นมานะอันนี้เป็น level up แล้วก็อัพเป็นมีดเพิ่มขึ้นนะมันจะได้ช่วยเราฟันเยอะขึ้นนะครับสังเกตใน map นะใน ในพื้นที่เนี่ยมันจะมีให้เราไปเก็บกล่องด้วยนะเราก็มากดเก็บกล่องตรงนี้นะครับในการรับคะแนนนะครับนี่ครับกดกล่องตรงนี้เลยนะครับมันจะขึ้นให้เราสุ่มคะแนนนะครับตามนี้นะแล้วก็กด go ได้เลยนี่ผมยังไม่รับนะเพราะว่ามันจะให้เราดูในส่วนของโฆษณาก่อนในการรับนะครับแล้วก็เล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมอ่า level up อีกแล้วเราก็อัปเกรดเป็นมีดขึ้นมานี่ครับมันก็จะชวนช่วยให้เราเนี่ยฟันได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ผ่านด่านเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเราก็เดินหาเลยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะนี่ครับประมาณนี้ในการเล่นมีกล่องเกิดขึ้นมาอีกแล้วเราก็เข้าไปเก็บได้นะทุกคนเลเวลสี่แล้วนะครับก็อัพเป็นเลือดแล้วกันเนาะเดี๋ยวเลือดมันจะหมดก่อนนะทุกคนก่อนที่จะจบเกมนะครับสังเกตเวลาเราฟันไปเนี่ยมันจะมีเพชรตกลงมานะครับผมให้เราเก็บด้วยนะมันจะได้เลื่อนเร็วๆนะครับผมเลื่อนเลเวลเร็วๆเนาะอันนี้เป็นสามดาบแล้วนะครับผมสามมีดแล้วนะครับมีการได้รับในส่วนของไอเทมด้วยนะที่เป็นในส่วนของแม่เหล็กนะครับในการดูดนะครับผมประมาณนี้ได้กล่องยามาเพิ่มนะครับแล้วก็เก็บกล่องยาไปนะเมื่อกี้มีกล่องยาตกลงมานะครับเห็นไหมสังเกตนะครับยิ่งถ้าเราเลเวลสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของตัวผลไม้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมที่มันเดินตามเราเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มเป็นอันนี้แล้วกันเนาะมันจะได้ช่วยเราฟันเยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูไปเรื่อยๆนะตามนี้เลยนะครับทุกคนลองเข้ามาเล่นดูนะผมว่ามันเล่นง่ายนะครับพอเราเล่นจบเกมเนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็จะฟันไปเรื่อยๆเลยนะครับผมมีห้าเล่มแล้วในส่วนของตัวมีดนะมันก็จะได้เยอะขึ้นเร็วขึ้นนะครับผ่านด่าน level up เร็วขึ้นนะผมเพิ่มเป็นเลือดแล้วกันพอถึงด่านบอสเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นนะในส่วนของตัวผลไม้เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็ฟันไปแบบนี้เลยนะครับให้มันลุมเราเลยนะเพราะว่าดาบของเรามีดของเราเนี่ยมีห้าอันละนะครับเราก็เดินใส่แบบนี้เลยโอเค level up นะครับเพิ่มอันนี้ขึ้นมาแล้วกันเนาะผมยังไม่อัพเลือดนะโอเคนะครับอันนี้มันจะช่วยให้เราได้เร็วขึ้นนะโอ้ทุกคนตอนนี้มาเยอะมากเลยครับยังไม่ถึงด่านบอสเลยนะนี่มาเยอะเลยนะครับโอเคนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็อัปเกรดรองเท้าก็ได้นะให้มันวิ่งไวขึ้นหรือว่ามันเดินเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็เล่นประมาณนี้นะครับโอ้มาเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะสังเกตหลอดเลือดของผมนะครับก็จะหมดหลอดเอานะก็เดินห่างๆหน่อยแล้วกันนะครับไม่ต้องบู๊มากนะครับเดี๋ยวหลอดมันจะหมดก่อนนะสำหรับเลือดของเรานะโอเคนะครับประมาณนี้ในการเล่นนะทุกคนมีกล่องให้เราเก็บเลือดด้านล่างด้วยเราก็คงมาเก็บด้านล่างได้หรือว่ากดอัพเลือดไปเลยนะครับมันจะได้เต็มหลอดนะครับอันนี้ยังไม่ถึงด่านบอสเลยนะทุกคนยังไม่ถึงด่านบอสเลยนะเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะจบเลเวลหรือว่าผ่านด่านในเลเวลถัดไปนะครับมันจะได้รับคะแนนเหรียญทองขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับโอเคนะครับก็ถึงด่านบอสแล้วนะทุกคนสังเกตนะครับตัวอันนี้มันจะยาวขึ้นเห็นไหมมันยาวขึ้นนะครับอันนี้เป็นพริกนะพ่นไฟได้ด้วยโหแล้วก็กว่าจะตายนะทุกคนเราต้องฟันให้หมดนะนี่ครับเดินฟันแบบนี้เลยให้มันเล็กลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้จบให้ดูนะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับเมื่อเราเล่นจบเกมแล้วเนี่ยมันจะขึ้นคะแนนแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพื่อที่จะได้เล่นต่อนั่นเองนะโอเคนะครับจบเกมเรียบร้อยแล้วนะครับในการเล่นได้รับคะแนนเหรียญทองห้าสิบนะครับเพชรสามแล้วก็ตั๋วเงินเขียวเนี่ยสอง พันสองร้อย นะ เราสามารถรับรางวัลคูณสองได้เลยโดยการกดคูณสองนะครับ แต่ถ้าไม่รับก็กดโอเคไป รับแค่จำนวนที่เขาให้มาแค่นี้พอก็ได้นะครับ เรียบร้อยละในส่วนของการเล่น แล้วก็เล่นเก็บยอดเงินตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ทำภารกิจเพิ่มเติมนะครับ แอปนี้จ่ายเงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ